Ready?
3, 2,
Okay, let's go.
I was all over the place.
Oh! <laughs> Good job.
Not bad at all.
Yeah, it's colder in the hot tub.
Hands up.
Yeah.
Well, because that got done last, right?
Hands up.
I mean, there's no water circulating in here at all.
Well, you put water in here last, right?
Well, yeah, but I mean, like, you figure it's a smaller body of water to heat up.
Yeah.
Yeah, the line does.
Yeah.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา USA นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ สวัสดีจากป้าปูนา USA นะคะพี่น้อง ก่อนป้าปูนาจะมา พามาชมบรรยากาศรอบๆบ้านมื้อนี้ป้าปูนาอยู่ที่บ้านหลานชายของ สามีนะคะ ป้าปูนามาเยี่ยม หลานชาย กับหลานสะใภ้มาดูหลานๆว่ายน้ำกัน เขาว่ายน้ำกัน มาร่า be careful. Okay, good. ดูสิหลานๆว่ายน้ำกัน It's cool. <laughs> เหลนหน่อยตาหักตาหัก Hi Mara Hello. <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มีหอดหน่อไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไม้ เดี๋ยวจะพามาดูป่าไผ่ค่ะพี่น้อง ป่าไผ่อยู่หลังบ้านนี่ ปื้ยเบิ่งพี่น้อง หน่อไม้มันขึ้นแล้วนี่หน่อหนึ่งแต่ว่าสูงเจินเทินเลยนี่ มันขึ้นแล้วหน่อหนึ่งนี่ พุ่นอีกหน่อหนึ่งยาวเจินเทินเลยพุ่น มาบ่ทัน คือป้าปูนานี่ลงมาจากอันทางเหนือของฟลอริดา โอ้ยนี่หน่อหนึ่งพี่น้องหน่อบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าไปขึ้น ทั้งข้างแดนอันคนข้างบ้าน ปื้ยพี่น้องไปถ้าไปแกงแซ่บเนี่ย หน่อไม้ไผ่เหลือง หน่อบักใหญ่นึงพุ่นนี่ มันข้ามไปรั้วคนข้างบ้าน ก็เลยคนข้างบ้านบ่ต้องปลูกต้นไม้อันต้นไม้ไผ่พี่น้องมันไปเกิด มันลามไป เป็นไผ่บ้านเขา ป่าไผ่ในอเมริกาค่ะพี่น้องหน่อไม้ไผ่เหลืองอันเอาไปเทบังข้าวหลามเนาะ หน่อไม้ไผ่ไปเฮ็ดบังข้าวหลาม โอ้ยหน่อบักใหญ่หนึ่งมาบ่ทัน เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก พากันถางป่า
April just texted me if they wanted to come over with Maddie. Should I tell her today?
Okay.
Behind the wall.
What?
We put it behind the wall.
Behind the wall? That's interesting. Nah.
Dad, have my glue gun?
I don't know. We'll see.
Definitely. Oh, 106. Sweet. Well, you got that?
No, nothing's in stock. So, you
ส่วนหลานสะใภ้ก็ตัดหญ้าพี่น้องน่ะขยันขนาด นั่งกำลังตัดหญ้า
Mommy.
What?